ละนะคะใครอยากได้นะคะใครอยากได้พิมพ์ใครอยากได้พิมพ์เก้าเก้ามานะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไอติมจะเดินทางไปที่พิษณุโลกละนะคะไปทำสัญญา การจัดสร้างองค์พญานาคราชนะคะที่พิษณุโลกนะคะก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาไลฟ์สดให้ดูกันนะคะใครอยากได้ด้ายแดงนะคะพิมพ์เก้าเก้ามาเลยนะคะใครอยากได้ด้ายแดงเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นปีแห่งงูใหญ่นาคใหญ่หรือมังกร เป็นปีมะโรงนะคะซึ่งเราจะนะคะพกในส่วนของรูปธาตุหรือกายธาตุขององค์พญานาคราชซึ่งจะเป็นนาคราชในตระกูลชั้นสูงไว้ประดับกายเราเพื่อย้ำเตือนในกายและจิตของเราว่าเราจะรำลึกนึกถึงบารมีขององค์พญานาคราช ใครอยากได้คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวนะคะทุกคนเพราะว่ามีมีจำกัดจริงๆเอาแบบนี้ ใครอยากได้พร้อมเข้ากลุ่มพร้อมเลขธูปนะคะพร้อมธูปนะ inbox มาหาอาจารย์ไอติมที่เพจได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าขออนุญาตตอบ พิมพ์เก้าเก้าเนาะโอเคอ่ะพิมพ์เก้าเก้าแล้วกันนะฮะพิมพ์เก้าเก้าแล้วกัน พิมพ์เก้าเก้าเดี๋ยวขออนุญาตตอบคนที่คอมเมนต์ก่อนนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้นะ ผู้หญิงใส่ด้านซ้ายผู้ชายใส่ด้านขวานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีธูปให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมีธูปให้ด้วยนะคะพิษณุโลกอำเภอนครไทยค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยว location ต่างๆเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้หน้าเพจอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเดินทางไปที่พิษณุโลกพรุ่งนี้ตอนช่วงประมาณช่วงเช้าธูปจุดไปได้เท่าไหร่แล้วไปดูเลขธูปก่อนไหม ทุกคนไปดูเลขธูปก่อนไหมฮะ ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้เลยใครอยากได้พิมพ์เก้าเก้าไว้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พร้อมไหมทุกคนพร้อมไปดูเลขธูปหรือยัง พร้อมไปดูเลขธูปหรือยังคะ พร้อมไปดูเลขธูปกันหรือยัง อ่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ตัวที่ชอบคือเจ็ดแปดเก้า เลขสูตรนะเลขสูตรคือเจ็ดแปด เจ็ดเก้าและแปดแปดนะฮะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าและแปดแปดนะคะเลขสูตรนะทุกคนเพราะงวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเลขธูปอาจจะหลุดไปนะแต่เลขสูตรนะอาจจะไม่ได้แบบเปิดให้ทุกคนได้ดูกันก็เลยก็เลยเอามาฝากกันตรงนี้ว่า ลองตามเลขสูตรดูเพราะว่าสูตรคือคำนวณนี่คือเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า นะฮะเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอาทั้งธูปแล้วก็สูตรมาฝากกันนะคะทุกคนพร้อมนะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน นะคะนี่นะพร้อมนะคะทุกคนค่ะ พร้อมมากเลย พร้อมนะ ทุกคนแคปหน้าจอก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะคะเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไร งวดเนี้ยชอบ ไอ้ ทุกคนดูสิ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร จะยังไงก็ติดตามที่ตลอดขอบพระคุณมากมายขอบพระคุณมากมายเลย เห็นไหม ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเลขเลขทูป <coughs> เลขทูปคอมเมนต์มาหน่อยเห็นเป็นเลขอะไรกัน แปดเจ็ดหกใช่ไหม หกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะเนาะ ว้ายแปดเจ็ดหกสาธุ ทุกคนค่ะแปดเจ็ดหก ทุกคนแปดเจ็ดหก หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะเนาะ จะมีอีกไหมนะอีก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 สักตัวไหม มีอีกสักตัวไหมคะ ทุกคน แปดเจ็ดหกนะ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าเห็นเห็นเห็นเป็นเลขอะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูก่อนเทียบกันแป๊บนึง เทียบกันก่อนอุสาธุปู่ย่า สาธุปู่ย่าเลย นะคะ ทุกคนใครอยากได้ด้ายแดงพิมพ์เก้าเก้านะนี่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  เห็นไหม แปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าเนาะ โอ้ย เลขหกกับเลขเก้า เป็นเลขเดียวกัน ใช่หรือไม่ ทุกคนคอมเมนต์แน่ เห็นเป็นเลขอะไรคะทุกคนค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร คอมเมนต์ให้หน่อย นะขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามนะคะทุกคนค่ะ กดติดตามให้หน่อยนะคะตอนนี้จะถึงสองแสนหรือยัง มีใครกดติดตามอีกห้าคนสุดท้ายทุกคนค่ะจะได้กดถึงถึงสี่แสนสองทุกคนใครที่เข้ามาใหม่นะคะกดติดตามเพจให้หน่อยนะคะอีกห้าคนสุดท้ายครบหนึ่งแสนสองหมื่นคนเร็วๆทุกคน นะคะ อ่ะทุกคนค่ะคอมเมนต์หน่อยว่าอุ๊ยทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรหกกับเก้าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้ววะเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ ให้ให้ดู มันมีความคล้ายคลึงกันไหมอ่ะ มีความคล้ายคลึงไหม เห็นไหม อันนี้อันอันนี้จะเป็นใบสูตรนะคะ สูตรแนวทางนะคะสูตรที่คำนวณได้นะคะสูตรคำนวณได้คือเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้ากับแปดแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดแปดนะคะที่คำนวณได้นะ ที่คำนวณได้คือเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดนะคะ ขอบพระคุณมากมายคุณน้องน้ำหวานขอบพระคุณเลย นี่นะ เห็นแปดกับเลขหกไทยใช่ไหมคะ แต่ที่เด่นชัดเนี่ย เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดนั่นน่ะ เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดทุกคนที่มันคาบเกี่ยวระหว่างเลขแปดกับเลขหกทุกคนช่วยช่วยดูหน่อย เลขทูปช่วยดูหน่อยทุกคนค่ะ ทุกคนทุกคนค่ะ เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด แบบเนี้ยจะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด แปดเนาะเห็นเป็นแปดเจ็ดหกเนาะ เห็นเป็นแปดเจ็ดหกนะ แต่ว่าแต่ว่า สูตรคือได้แปดเจ็ดเก้านะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ อาจารย์ไอติมจะต้องใส่เจ็ดหกไปด้วยไหมเนี่ย ใบแนวทางจะได้ใส่เจ็ดหกไปด้วยเอาเป็นว่าเรารู้กันเนาะทุกคนเนาะเจ็ดหกกับเจ็ดเก้ามันตัวเดียวกันเนาะทุกคนเนาะ นะคะเดี๋ยวถ้าใส่ตื่มเข้าไปอีกมันมันจะกลายเป็นเยอะไปมันจะกลายเป็นล้นล้นหน้ากระดาษไปนะคะทุกคนขา นะ มันจะกลายเป็นล้นไปนะคะแต่ว่าหลักๆก็คือเทใจให้เจ็ดเก้าอยู่แล้วเจ็ดแปดเจ็ดเก้าได้เทใจให้อยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าใส่ตื่มเข้าไปอีกมันก็จะกลายเป็นแบบเจ็ดหกด้วยเจ็ดเก้าด้วยนะ มันจะ อีลุงตุงนางไปนะคะทุกคนขา โอ้ยแปดเจ็ดหก อ่ะเพราะฉะนั้นคือแปดเจ็ดหกกับแปดเจ็ดเก้าเราเอาเป็นว่าเรารู้กันนะ เอาเป็นว่าเรารู้กันนะคะภาษาภาษาการเล่นหวยนะฮะ ภาษาการเล่นหวยคือแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเก้านะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกมันตัวเดียวกันนะทุกคนขา เอาเป็นว่าเรารู้กันนะ โอเคขอบุญบารมีองค์พญานาคราชเมตตานะฮะขอให้เลขทูปหรือเลขแนวทางนี้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอทั้งเลขทูปและเลขแนวทางนี้ขอให้มานะสองตัวสามตัวขอให้มาค่ะขอให้ลูกหลานได้รับเงินหมื่นเงินแสนกันปลดหนี้ปลดสินตั้งแต่ต้นปีนะคะลูกหลานที่ลำบากอยู่ลูกหลานที่ขัดสนเงินทองอยู่ไม่มีเงินกลับบ้านปีใหม่ก็ขอให้มีเงินกลับบ้านไปย้อนหลังปีใหม่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะ เข้าปีศักราชใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะงวดแรกของปีขอให้ปังปังปังรางวัลที่หนึ่งขอให้ตกอยู่กับแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา สายมูเศรษฐีอย่าให้เลขรางวัลที่หนึ่งไปไหนนะคะขอให้อยู่ที่นี่นะคะปู่ย่านะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเก้า ปาติโท อ่ะโอเคทุกคนค่ะขอตัวล่ำลาไปแล้วนะคะในค่ำคืนนี้ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังสำหรับใครที่พิมพ์เก้าเก้าไว้แล้วเดี๋ยวรอแอดมินเขาตอบนะคะแล้วก็เตรียมส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งให้นะคะจะทำการจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะล่ำลาไปแล้วนะค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ